มาแล้ว เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะ พี่ไปเช็คสต็อกหลังร้าน แล้วเดี๋ยวมีอะไรเรียกได้เลย โอเค
หมายความว่าศูนย์คือเจ้าของแมวเหรอ ถ้างั้นขอมาเล่นกับแมวบ่อยๆได้ปะ
ใช่เวลาไหมเนี่ยมึง
โอ้ยขอโทษ
เราคิดว่าองศาอยู่คนเดียวซะอีก แต่ก็ดีเหมือนกันนะ มีเพื่อนอยู่อย่างนี้ก็ไม่เหงาดีเนาะ
นั่นดิ พวกเราจะได้สบายใจ องศาชอบทำให้พวกเราเป็นห่วงอยู่เรื่อย
จริง
แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะ ยังไงก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะส่วนศูนย์
เราก็ ยินดีที่รู้จักเหมือนกัน
ไอ้มังกรกูให้มึง
เราก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะ ขอให้ มีความสุขในทุกๆวัน ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
ทั้งสามคนสบายดีนะ
ว่า สบายดีค่ะ
ก็สบายดีครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะ ปลอดภัยแข็งแรงดี
แต่ก็มีเรื่องอะไรให้คิดเยอะแยะเลยครับ เป็นผู้ใหญ่นี่ไม่ง่ายเลยจริงๆเนาะ
มาปรับทุกข์อะไรของมึงเนี่ย แต่ก็จริงนะ บางทีก็ อยากมีเวลากลับไปเล่นอะไรเหมือนเด็กบ้าง ไม่ต้องมาทำอะไรซีเรียสเหมือนผู้ใหญ่เขาอะ
อืม ก็จริง
แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว
พวกเราเติบโตมาอย่างดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วง
เอ้าสา
อ้าว
ทำงานวันหยุดสนุกไหมล่ะ
เอ้ยพวกมึงมาทำไมไม่บอกกูก่อนเลยวะ
อย่าให้กูพูดเลยดีกว่าเรื่องนี้
เออ กูขอร้อง อย่าให้มันพูดเลย มันไม่หยุดแน่ มันด่ากูตั้งแต่มาถึงจนถึงตอนเนี้ย
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราว่าเราขอตัวก่อนดีกว่า ตามสบายนะ
นั่งเลย นี่ มึงไม่คิดจะแนะนำเขาให้พวกกูรู้จักหน่อยเหรอ
เออ ตอนพี่นั้นบอกพวกกูนี่งงเลย
เออ
เฮ้ยกูรออะไรให้มันเรียบร้อยก่อนวะกูว่าจะบอกอยู่ คือพี่เขาชื่อส่วนศูนย์ เป็นแฟนกูเอง
ฮะ
คือกูคบกับพี่เขามาตั้ง
เดี๋ยวนะ นี่เขาเป็นพี่เราเหรอ โหแล้วกูตบบ่าซะสนิทเลยเมื่อกี้
พี่เขาคงไม่ถือสาเราหรอกมั้งมึง
คือเขาอายุเท่าเรานี่แหละแต่กูชินกับเขาเรียกพี่เองอะ
ชัวร์นะ
เออ
ตอนนี้
ไม่ชัวร์
กูต้องเรียกพี่เหมือนมึงวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วแต่พวกมึงเลย
แต่ส่วนศูนย์ก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอีกนะ
เออจริง เจอครั้งแรกก็ถามเลยว่าสบายดีไหม กูนี่แบบอุ่นใจเลยอะ
อืม
อุ่นใจ
อุ่นใจ
อุ่นใจอะไรของมึงเนี่ย
มึงเป็นอะไรกับกูมากปะเนี่ย
ไม่ใช่เขาแค่ถามมึงว่าสบายดีไหมมึงอุ่นใจอะไรของมึง
มึงไม่ขัดกูสักเรื่องได้ไหมเนี่ย